สวัสดีครับพบกับผมนายหัวมหาชัยครับกับไม้สวยไม้งามบ้านนายหัวครับวันนี้เรามีไม้สวยๆแบบนี้ไม้ชงครับโกสนนะฮะเป็นโกสนที่สวยงามมากครับนะใครเลี้ยงไม้นะครับอยากปลูกต้นไม้วันนี้นายหัวมีมาบอกครับผมกับโกสนไม้สวยไม้งามบ้านเราครับเลี้ยงง่ายโตไวนะเลี้ยงยังไงก็ทนนะฮะแล้วก็เป็นไม้ที่บอกว่าเป็นไม้มงคลกันเลยทีเดียวครับพี่น้องครับมีใครรักโกสนวันนี้มารู้จักชื่อของโกสนกันนะครับว่าที่เรามีเนี่ยมีชื่ออะไรบ้างนะครับอ้าวต้นนี้นะครับเขาเรียกว่า เหลืองยูโดครับผมเหลืองยูโดสวยงามแบบนี้ครับผมนะเหลืองยูโดเนี่ยครับแบบนี้ครับเนี่ยความสวยความงามของเหลืองยูโดนะยิ่งโดนแดดยิ่งเป็นสีเหลืองนะครับ โกสนเนี่ยเลี้ยงง่ายนะครับเพราะว่าเขาเนี่ย น้ำเยอะนะแดดแรงก็ไม่เป็นไรครับไม่มีปัญหาครับขึ้นได้ทุกสภาพดินนะเราใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับหรือว่าใส่ขี้วัวในช่วงแรกนะฮะลำต้นจะใหญ่ใบจะหนานะครับแต่ถ้าหากว่าเราใส่ขี้วัวอย่างเดียวเนี่ย ใบเขาจะไม่กัดสีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเขาจะไปบำรุงใบนะให้เป็นสีเขียวนะขี้วัวจำไว้เป็นพืชผักใบเขียวนะแต่เราเนี่ยอยากให้เขาออก สีเยอะๆเนี่ยฮะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอดีที่สุดนะครับเอ้าต้นนี้เขาเรียกว่าเหลืองยูโดนะหน้าบ้านใครมีบ้างครับพี่น้องครับเอ้ามีปลูกอยู่ตั้งนานแล้วไม่รู้ชื่อเลยนายหัวเนี่ยเพิ่งรู้จากนายหัวเนี่ยแล้วว่าชื่อเหลืองยูโดนะครับอ้าวต้นต่อไปครับต้นนี้นะ ต้นนี้เขาเรียกว่าเหลืองใบส้มนะเหลืองใบส้มนะนี่ครับสวยไหมครับแบบนี้นะฮะ ต้นนี้เนี่ยเราขายอยู่ที่69 บาทนะเอาต้นอื่นมาดูฮะ ต้นนี้เหลืองใบส้มนะฮะ สวยงามแบบนี้นะฮะ นะ เหลืองยูโดนะ79 บาทนะใครซื้อไปเนี่ยเหลืองใบส้มถ้าหากว่าเป็นต้นเล็กแบบนี้นะครับผมขายอยู่ที่35 บาทนะพี่น้องใครรักเหลืองใบส้มนะแบบนี้เลยครับเอาไปเลยครับไปปลูกได้สวยงามเลยทีเดียวครับผมกับเหลืองใบส้มนะนี่ฮะแล้วต้นต่อไปนะครับขุนช้างถวายฎีกานะ ขุนช้างถวายฎีกานะครับ69 บาทนะต้นใหญ่ต้นสูงกันเลยทีเดียวนะครับกับขุนช้างถวายฎีกานะแล้วใบครับยิ่งกัดสีนะเห็นไหมครับเป็นเกลียวได้สวยงามแบบนี้พี่น้องนี่ฮะดูครับผมนะนี่ฮะ แบบนี้เลยครับผมนะ นี่ฮะขุนช้างถวายฎีกานะครับยิ่งเป็นเกลียวสวยแบบนี้ครับผมตามด้วยนี่เลยครับผมต้นนี้เนี่ยสายแดงไม่ควรพลาดครับผมเพราะว่าเขาคือเกลียวแดงนะนี่ครับแดงได้ใจจริงๆครับยิ่งโดนแดดยิ่งแดงนะครับต้นนี้นะสวยงามแบบนี้นะฮะอ่ะ69 บาทพี่น้องนะแต่ถ้าหากว่าบอกว่ามาจากYouTube นะฮะก็รับไปนะในราคา59 บาทครับทุกกระถาง59 บาทยกเว้นยูโดนะยูโดเนี่ย ให้79นะฮะเนื่องจากยูโดนี่แพงจริงๆนะครับคนอื่นเขาขายกันเป็นร้อยนายหัวให้ราคาถูกกันไปเลยครับผมยูโดเหลืองนะอ้าวต้นนี้นะครับนะเกลียวแดงนะฮะยิ่งเป็นพุ่มยิ่งใหญ่ฮะยิ่งแดงครับอันนี้ลงดินก็ได้ลงกระถางก็ได้นะฮะเอากันที่สบายใจเลยพี่น้องปลูกง่ายโตไวแล้วก็ โดนแดดดีฮะน้ำเนี่ยเราลืมรดน้ำ 2-3 วันไม่มีปัญหานะครับสำหรับโกสนนะปลูกได้เลยนะครับผมส่วนต้นนี้ครับ ต้นนี้เขาเรียกว่าช้างกินเลี้ยงนะครับช้างกินเลี้ยงใบเนี่ยเขาเรียกว่าใบนะใบกลางนะใบกลางใบไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับแต่ความสวยนั้นไม่เป็นรองใครเลยทีเดียวครับผมกับช้างกินเลี้ยงนะครับนี่ฮะดูฮะแบบนี้เลยทีเดียวครับผมนะก้านใหญ่ๆใบใหญ่ๆแบบนี้นะฮะสวยงามแบบนี้ยิ่งกัดสียิ่งเป็นสีแดงครับผมสดใสแล้วสีนะเงาแวววับเลยครับยูโดไอช้างกินเลี้ยงนะกับโกสนบ้านเราครับผมนะเนื่องจากเขาเป็นไม้มงคลนะต้นนี้เขาเรียกว่า
ไม้ตี
ฮะ อะไรนะ
ประเภทไม้ตี
ไม้ตีฮะชื่ออะไรครับผม
ตีเพชรครับ
ตีเพชรนะครับตีเพชรนะนี่ฮะสวยไหมครับกัดสีเนี่ยจะเป็นสีแดงนะแล้วก็สีเหลืองแบบนี้ครับสวยงามเลยเดียวทำไมต้องเรียกตีนายหัวพ่อนี่ครับเป็นง่ามสามง่ามขึ้นมาแบบนี้นะครับสวยงามนะนี่ฮะแบบนี้เลยทีเดียวเขาเรียกตีเพชรนะของนายหัวนี่ไม่ต้องห่วงครับผมต้นสูงต้นใหญ่กันเลยทีเดียวนะอ่ะความสวยความงามของไม้เรานะมีให้ครับผมตามด้วยนี่เลยครับตีน้ำตกเลยนะตีน้ำตกก็เหมือนกันครับผมเป็นไม้ง่ามสามง่ามแบบนี้นะฮะ นี่ฮะเป็นง่ามขึ้นมาแบบนี้นะแล้วใบเนี่ยจะเป็นลายเส้นนะจะโชว์ลายเส้นได้สวยงามครับผมเขาจะอะไรนะลายเส้นชัดเจนนะจะเป็นสีเหลืองนะแบบนี้ครับผมไปปลูกหน้าบ้านนะแบบนี้สดใสกันเลยทีเดียวครับผมเพราะว่าหลายคนนั้นโกสนเนี่ยเป็นไม้นอกสายตาแต่ความสวยนี่ไม่เคยนอกใจเลยนะเพราะเขาสวยได้ใจจริงๆอ่ะนี่ครับผมต้นต่อไปฮะ ต้นนี้นะฮะเขาเรียกว่า
ช้างข้าวบด
ช้างข้าวโบดนะเหลืองสดใสเป็นพุ่มเป็นพวงนะแบบนี้นะช้างข้าวโบดนะต้นนี้สูงใหญ่เข่าดีแบบนี้ครับผมจาก69 บาทนะต้นนี้นะสวยงามครับเอาไปเลยบอกว่ามาจาก YouTube นายหัวนะบอกไปเลยมาจาก YouTube นายหัวให้แค่59 บาทเท่านั้นนะครับนะเบอร์โทรตามข้างบนนี้ได้เลยพี่น้องนะเราให้กันเลยครับ
ถูกมาก
กับ ของนายหัวมหาชัยครับความสวยความงามแบบนี้นะเอาไปเลยพี่น้องเอ้ยดูครับปลูกง่ายนะไปลงกระถางก็ได้ลงดินก็ได้ครับยิ่งลงดินยิ่งโตไวนะไว้กลางแจ้งได้เลยนะครับไปปลูกไว้ตรงไหนก็ได้นะในที่ของเรานะอย่าไปปลูกที่ของชาวบ้านเดี๋ยวชาวบ้านเขาเอาไปนะขุดไปเป็นของตัวเองซะนะพี่น้อง <laughs> เอาต้นต่อไปครับต้นนี้นะ
จิตรลดา
จิตรลดาครับผมจิตรลดาเนี่ยในราคา35 บาทครับผมจิตรลดานะยิ่งโดนแดดเขายิ่งเหลืองสวยเลยทีเดียวครับผมนะเป็นพุ่มใหญ่พุ่มโตได้ไม่ยากครับผมกับจิตรลดานะฮะต้นนี้นะและต้นนี้เขาเรียกว่าเจ้าสัวครับ เจ้าสัวนะยิ่งโดนแดดเขายิ่งเป็นสีชมพูครับสายหวานไม่ควรพลาดกับเจ้าสัวนะครับเพราะบางคนนั้นไม่รู้ว่าโอ้ไม้นี้มันมีสีชมพูด้วยบ้านฉันเห็นแต่สีแดงกับสีเหลืองนะแต่จริงๆแล้วเขามีหลากหลายสีนะครับกับโกสนบ้านเรานะใบกลมใบยาวใบกลางนะแล้วก็ใบบายสีนะเขามีทั้งหมด5หมวดหมู่นะแต่ใบกลมเนี่ยในหัวไม่ได้เอามาให้นะเอาแต่ใบยาวใบกลางแล้วก็ใบ ใบอะไรอีกนะ <laughs> ใบสีฮะครับอ่ะนี่สวยงามแบบนี้กันเลยทีเดียวครับผม ตามด้วยนี่ฮะ เมื่อกี้แส้ม้าไปยัง
ยังครับใช่ไหม
เอาแส้ม้ามาดูที่แส้ม้าฮะแส้ม้าต้นใหญ่ๆนะฮะ นี่ฮะ แส้ม้าต้นใหญ่ๆแบบนี้นะฮะสวยไหมครับนะถ้าต้นใหญ่แบบนี้ครับเราขายกันไปเลยครับพี่น้องสำหรับพี่น้องของเราเนี่ยในราคา59 บาทครับแส้ม้าเอาไปเลยพี่น้องครับนะถ้าปกตินี่ผมขาย69นะแต่ถ้า YouTube ของเราเนี่ยเอาไป
ภาคกลาง
59ก็พอนะแล้วตามด้วยถุงเล็กนะถุงเล็กก็มีนะฮะถุงเล็กนี่35 บาทนะครับแต่คุณภาพครับแก้วเหมือนกันนะครับผมนะถุงเล็กนะครับนี่ฮะ ถุงเล็กนะครับนะคุณภาพครับแก้วไม่แพ้กันครับผมนะความสวยความงามนี่แบบนี้เลยครับนะ เลือกเอาครับนะ59กับ35นะพี่น้องจะเอาต้นไหนครับผม
ใช่
สองไซส์เนี่ยเลือกกันไปเลยทีเดียวครับผมอ้าวมีอะไรมาอีกไหมครับผมอันนี้เขาเรียกอะไรนะยองแบแดงฮะยองแบแดงเป็นแบบนี้นะยองแบแดงนะฮะ59เหมือนกันเลยพี่น้องความสวยความงามนะเห็นไหมฮะมีความแตกต่างกันนะฮะแต่ละสีแต่ละชนิดเราก็เลยต้องมาให้พี่น้องดูกันได้เลยครับผมนะแล้วนี่ก็สาวเชียงใหม่ครับผมนะสวยไหมฮะกัดสีแล้วเนี่ยใบจะเป็นแบบนี้นะกัดสีได้สวยงามจริงๆครับกับสาวเชียงใหม่ นะเอาไปเลยพี่น้องเอ้ยความสวยแบบนี้หาได้ที่นายหัวมหาชัยนะครับแล้วของเรานะครับนอกจากโกศลแล้วนะเรายังมีนี่ครับผม อะไรนะ
ราชินีหินอ่อน
ราชินีหินอ่อนนะแน่นๆใหญ่ๆแบบนี้ครับผมในราคา49 บาทเท่านั้นครับราชินีหินอ่อนนะ มีใครรับก็เอามาได้เลยครับผม <laughs> เบอร์โทรข้างบนนะราชินีหินอ่อนนะอ้าวแล้วเราก็มีเพชรพลอยด้วยนะเพชรพลอยครับผมนะเอาเพชรพลอยมาลูกเพชรพลอยนะให้ดูก่อนเลย
กระถางใหญ่มาก
นะกระถางใหญ่มากเลยครับผมกับเพชรพลอยนะนี่ครับเป็นพุ่มสวยๆแบบนี้ครับเอาไปเลยครับในราคา59
ใหญ่มากเลย
บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับใครที่รับไปนะเอาไปฮะค่าขนส่งนะกระถางแรก60 บาทกระถางต่อไปบวก10บวก10เรื่อยๆนะ
ใหญ่ๆจัง
เรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องไม่ต้องห่วงของนายหัวสดใหม่อยู่เสมอนะครับเพราะว่าซื้อมาขายไปได้ไวมากเลยนะของเราเนี่ยในสวนในแปลงเราก็ทำไว้เยอะครับเพื่อให้พี่น้องเรานั้นได้ไม้สวยไม้งามในราคาถูกนี่ฮะเห็นไหมสวยไหมครับราคาแค่59 บาทฮะกระถาง6 นิ้วฮะแบบนี้ครับคุณจะไปแขวนนะหรือไปวางที่พื้นก็ได้ครับสวยงามกันเลยทีเดียวครับกับไม้บ้านนายหัวนะวันนี้นายหัวมหาชัยนะมาบอกถึงความสวยบอกเคล็ดลับในการ ดูแลไม้นะครับว่าเป็นอย่างไรใครที่ถูกใจนายหัวก็กดไลค์กดแชร์ให้นายหัวนะครับแล้วถ้าหากว่าพี่น้องนะใน YouTube นั้นสนใจไม้ชนิดไหนก็เบอร์โทรนายหัวนี่ได้เลยนะเรายินดีนะอ้อเอานี้มาหน่อยนะเอาอะไรนะ สุขสมใจปองมาดูหน่อยแหมหลายคนนั้นถามหาสุขสมใจปองครับผมแต่นี่เขาคั่นรายการนะเอานี่มาให้ นะริบบิ้นชาลีด่างชมพูครับผมจากปกติเนี่ย นะ150 บาทนะเราไม่ขายครับ บอกว่ามาจากเพจนายหัวเอาไปเลยครับผม 99 บาทครับผมนี่ฮะริบบิ้นชาลีฟูเต็มกระถางสวยงามแบบนี้นะริบบิ้นชาลีนะและตามด้วยนี่ครับ หลายคนนะพี่น้องใน YouTube นี่ชอบมากฮะยิ่งแดงยิ่งชอบนะต้นนี้นะฮะนะปกตินายหัวขายอยู่ 299 นะฮะเอาไปเลยครับผมในเพจนายหัวนะใน YouTube นะฮะเอาไปในราคา 250 บาทครับพี่น้องมีใครรับก็กิ้งกลางเบอร์โทรนะฮะเราแนะนำกันเลยนี่เลี้ยงง่ายนะครับโตดีฮะนี่โตไวนะตอนที่นายหัวเอามานี่เล็กกว่านี้เยอะเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยเขาโตใบดูใบฮะแดงได้ใจจริงๆครับผมก้านก็ใหญ่เห็นไหมฮะเห็นก้านเขาไหมฮะ เนี่ยดูก้านสิครับเนี่ยก้านใหญ่แบบนี้ใบใหญ่ขนาดนี้ความสวยความงามเอาไปเลยครับผม250 บาทเท่านั้นครับนะ250 บาทเท่านั้นครับกับ ไม้บ้านนายหัวครับแต่วันนี้สมควรแล้วครับที่เรานั้นจะโทรหานายหัวได้แล้วครับนายหัวต้องจากก่อนแล้วครับเพราะว่าเรานั้นจะ โทรหานายหัวกันแล้วใช่ไหมครับนายหัวต้องไปแล้วครับกับไม้สวยไม้งามวันนี้ครับสวัสดีครับ